หนึ่งสองสาม วันนี้วัน
สวัสดีครับลูก
โอ้ อ้าวเด็กๆ
วันนี้เราจะไป ไหว้พระธาตุกันนะคะ
วันนี้วันได้พระธาตุวันนี้วันเกิดเพชรเอก โอ้วันนี้ดีเลยแดดไม่ร้อน โอ้ <laughs> นั่งลงสิลูก โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุนิมายะ
อุนิมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปะมายะ
อุตตรายะ
อุตตรายะ
เถติมายะ
เอติมายะ
ปริมายะ
มาริมายะ
ทิสายะ
อิสายะ
กะปนะ
กะปนะจะนะนะ
สมิง
ชีริสัม
ปัปพะเต
ปะเต
มหากาสะ
มหากาสะ
เปนะ
เปนะ
ถาปิตัง
ทาปิตัง
วันเกิดเพชรเอกพามาไหว้พระธาตุพนม
ลัง
คะทาตุง
พระธาตุง
ศิละสา
สิ
ละสา
นะมามิ
ละมามิ
สุวรรณะ
สุวรรณะ
ละชะตัง
ละชะตัง
ละตะนาง
ละตะนัง
ปะนีตัง
ปะนีตัง
พุทธะ
พุทธะ
อุลังคะ
กุลาคัง
อุลังคะ
กุลังคะ
เจติยัง
เจติยัง
อหัง
อหัง
วันทามิ
วันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สาธุ
สาธุ เด็ก
ขอให้น้องมาเกิดเป็นน้องผู้หญิงนะครับขอให้เด็กชายเพชรวันนี้ครบรอบวันเกิดของเด็กชายเพชรเอกขอให้เด็กชายเพชรเอกเป็นเด็กดีเป็นคนดีร่างกายแข็งแรงนะครับเด็กชายเพชรเอกของแม่เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆเชื่อฟังพ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้ทุกคนในครอบครัวของแม่มีแต่ความสุขและก็ร่างกายแข็งแรงนะครับ
ๆสาธุ
ให้เราไปเวียนรอบวัดสามรอบกัน
เดินเหรอ
เดินสิมา
เดิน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 ไม่เดินตามแม่ลูก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก่อนเดิน
ไปโอเคโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้
มา